สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับไมโครโฟนนะ 7 RYMS หรือ 7 RYMS นะ SR-AT10 นะครับ เป็นไมโครโฟนประเภท Condenser นะฮะ ที่ เป็นไมโครโฟนอเนกประสงค์เลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็มีไฟ RGB นะ ซึ่งเหมาะกับ เกมเมอร์นะ รวมไปถึง กิจกรรมงานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพอดแคสต์สตรีมมิ่ง นะหรือไลฟ์สด ร้องเพลงอะไรพวกนี้นะฮะใช้งานได้ครอบคลุมเลยทีเดียวนะครับ ก็จัดว่า เป็นไมค์ที่นำมาแนะนำให้ทุกท่านที่กำลังสนใจกำลังหาไมโครโฟนมาใช้งานเนี่ยนะครับ ได้รีวิวดู นะครับเป็นการ รีวิวนะฮะซึ่งในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาทดลองทดสอบกันนะฮะโดยนำไมค์ตัวนี้เนี่ยนะครับมา ร้องเพลงกัน ว่าออกมาจะเป็นยังไงในตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของไมค์ที่ตั้งโต๊ะหรือตั้งกับฐานรองด้านหน้านะฮะแล้วก็ พูดได้เลยนะครับ โดยไฟ RGB ก็แค่ เนี่ยสัมผัสนิดเดียวเห็นไหมฮะเปิดปิดตรงนี้จะปิดก็ได้จะเปิดก็ได้นะฮะบางท่านอาจจะไม่ชอบไฟ บางท่านที่ชอบไฟให้มันได้บรรยากาศหน่อยก็นี่เปิดสีก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ โดยข้างหน้าก็จะมีปุ่ม นะฮะ volume นะ gain ได้นะครับ ก็ทั้งหูฟังนะครับ แล้วก็ volume นะ อีกทั้งถ้าเกิดเรากดหนึ่งทีกดหนึ่งทีจะเป็น mute ไมค์นะฮะ mute ก็คือ ไม่มีเสียงเลย พอเปิดปุ๊บก็มานะนับว่าเป็นไมค์ที่ อำนวยความสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ พกไปตัวเดียวเนี่ยนะสามารถเสียบปุ๊บใช้ได้เลยนะเป็น USB นะฮะ USB-C เสียบเข้าที่ไมค์ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยไว้ต่อกับอุปกรณ์ก็จะเป็นหัว USB-C ที่มีตัวแปลง USB-A ด้วยนะครับ ก็สามารถเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก MacBook นะหรือจะเสียบเข้ากับโทรศัพท์มือถือ Android ได้เลยนะครับ เสียบเข้าไปได้เลยนะที่ ถ้าเป็น iPhone ต้องมีหัวแปลงหน่อยหนึ่งนะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องของ ความสะดวกสบายนะ ส่วนในเรื่องคุณภาพเสียงนั้นเนี่ย อย่างที่เรียนให้ทราบว่ามันเป็นไมค์ประเภท Condenser เนี่ยนะ มันจะดูดเสียงค่อนข้างดี เพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญสำหรับการใช้งานไมค์ประเภทนี้นั้นเนี่ย ก็คือสภาพแวดล้อมนะที่มันต้องเน้นในเรื่องของความ เงียบนะครับ เก็บเสียงดี ถึงจะให้ผลออกมามีคุณภาพดีนะ ไม่เช่นนั้นแล้วนะฮะ มันก็จะมีเสียงรบกวนจากเนี่ยสภาพแวดล้อมเนี่ยเข้ามานะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงรถวิ่งผ่านเสียงหวอ เสียงมอเตอร์ไซค์วิ่งเนี่ยก็จะเข้ามาหมดเลยนะครับนะบางทีเนี่ยนะมีเต้นแอโรบิกอยู่ตรงสนาม ออกกำลังกายเนี่ยนะครับซึ่งห่างออกไป 200-300 เมตรเนี่ยก็ยังเสียงยังเข้ามาถึงตรงนี้เลยนะกันนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิด ท่านที่สภาพแวดล้อมไม่อำนวยเนี่ยก็แนะนำว่าให้ไปหาไมค์ประเภท dynamic แทนนะเพราะว่า Condenser เนี่ย อาจจะไม่เหมาะแล้วนะฮะอันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านด้วยนะครับ ข้อดีอีกประการหนึ่งนะของไมค์ตัวนี้ก็คือว่ามีช่องเสียบรูหูฟังนะ 3.5 นะครับ ไว้เพื่อมอนิเตอร์เสียงแบบ real time เลยนะคือแบบ no latency เลยนะครับก็คือไม่มี delay นะก็ซึ่งจากการทดลองเนี่ยก็พบว่าเป็นดังนั้นนะฮะ เสียบแล้ว เราฟังมอนิเตอร์เสียงตัวเองได้เลยตรงนี้นะนี่ก็คือข้อดีนะครับโดยที่ไม่ต้องไปอาศัยพึ่งพาอุปกรณ์อื่นอีกนะอันนี้ก็จบครบเลยในตัวเดียวนี่คือข้อดีของตัวนี้ ส่วนคุณภาพกับราคาเนี่ยถ้าเทียบแล้วเนี่ยนะฮะในราคา 1,000 บวกลบเนี่ยในช่วงที่จัดโปรโมชั่นเนี่ยนับว่า จัดเป็นไมค์ตัวหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเผื่อท่านใดสนใจเนี่ยก็ลองไป หาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะครับ 7 RYMS หรือ 7 RYMS SR-AT10 นะฮะ มีสีดำกับสีขาวนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับเวลาเรา mute เนี่ยมันจะเป็นสีแดงถ้าสีน้ำเงินอย่างเงี้ยเนี่ยแปลว่าใช้งานอยู่นะครับ เนี่ย แต่ถ้า mute จะเป็นสีแดงนะครับ มาแล้วเห็นไหมสะดวกสบายมากเลยนะครับก็ เดี๋ยวเราจะมาลอง ทดสอบดูแล้วกันนะครับ
You've been knocked out, come around, shot down, shattered on the stony ground. You take it from me, it's how it will be. Your dreams will come true, fall through, screw you, batter you to black and blue. You take it from me, it's how it will be. Love's gonna leave you broken, time's gonna work you over. You get up, you get up, you keep rolling on. Life's gonna bring you glory, but there's another side to the story. You get up and suck it up, you keep rolling on. But if you crash land in the quicksand, I will pick you Up, I'll pull you up.
เราอยู่กับไมค์ 7RYMS นะครับ SR-AT10 นะ AT10 นะครับ แล้วก็ได้ทำการรีวิว ด้วยการร้องเพลงไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไมค์ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยสำหรับ งานต่างๆ กิจกรรมต่างๆ อย่างครอบคลุมนะฮะ แล้วก็ใช้งานสะดวกสบายคือพกไปตัวเดียวเนี่ยนะฮะ เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ MacBook หรือว่า โทรศัพท์มือถือ Android iPhone นะแต่ iPhone ต้องมีหัวแปลงอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็ใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดหรือพอดแคสต์สตรีมมิ่งนะเล่นเกมอะไรเงี้ยนะฮะ แต่อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ ข้อจำกัดของไมค์ Condenser ประเภทนี้อย่างหนึ่งก็คือสภาพแวดล้อมสำคัญเหมือนกัน ถ้ามีเสียงอะไร อึกกระทึกครึกโครมรอบๆเนี่ย มันก็จะดูดเข้าไปด้วย ซึ่งทำให้การทำงานนั้นก็มีความยากลำบากสักเล็กน้อยนะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในสถานที่ที่เงียบเนี่ยนะครับ ก็ผ่านเลยนะ ไมค์ตัวนี้ถือว่าเยี่ยมเลยนะฮะ ใช้ได้เลยในราคา นี้เนี่ยสำหรับราคาประมาณพันบวกลบเนี่ยนะครับ จัดว่าเพียงพอแล้วในการทำงานสำหรับ มือสมัครเล่นนะฮะ หรือ ระดับเริ่มต้นนั่นเองนะครับนะก็นำมาแนะนำนะครับให้ทุกท่านที่สนใจหรือกำลังหาไมโครโฟนที่มีคุณภาพสักตัวหนึ่งมาใช้งานอย่างครอบคลุมนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับข้อมูลอะไรดีๆใหม่ๆ ที่จะมาแนะนำกันต่อไปนะครับ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ